ด้ามอเนกประสงค์ประจำบ้าน Smile Arm ที่สามารถปรับระดับความยาวได้ถึง เจ็ด เมตรใน ห้า ท่อน และยังสามารถซื้ออะไหล่ด้ามมาต่อเสริมความยาวเพิ่มได้อีกครับ ตัวด้ามผลิตจากอลูมิเนียม น้ำหนักเบา แข็งแรง ไม่เป็นสนิม ข้อต่อทำจากไนลอนที่มีความแข็งแรงกว่าพลาสติกชนิดอื่นๆ กลไกตัวล็อกผลิตจากพลาสติกป่องที่สามารถทนแรงกระแทกได้สูง ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ทำให้ล็อกแน่นมาก หากกลไกตัวล็อกหลวม เพียงขันน็อต ตัวล็อกก็กลับมาแน่นเหมือนใหม่ ด้ามอเนกประสงค์สามารถหาซื้ออุปกรณ์ของ Smile Arm ซึ่งมีให้เลือกมากกว่า สิบห้า แบบ ใส่กับด้ามได้ตามการใช้งาน